พากษายกฟ้องครับหรือพอหลักฐานไม่พอไม่ใช่หลักฐานไม่พอครับเข้าถึงหลักฐานไม่ได้ถูกบล็อกถูกการไม่เข้าถึงหลักฐานอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดศาลอาญาทุจริตศาลท่านมีระบบการไต่สวนสามารถเรียกหาข้อมูลหลักฐานพยานได้ตามสมควรเพื่อทำให้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุจริตคอร์รัปชันสิ่งที่ต้องให้ความยุติธรรมที่สุดคือให้ความยุติธรรมกับประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษีให้ความยุติธรรมกับบ้านกับเมืองที่จะได้ดำรงเอาไว้ว่าบ้านเมืองนี้ยังมีขื่อมีแปและขื่อและแปใช้ร่วมกันไม่ว่าทหารหรือพลเรือนไม่ใช่ว่าทหารไปใช้ขื่อใช้แปอีกแบบหนึ่งข้าราชการพลเรือนและประชาชนทั่วไปใช้ขื่อใช้แปอีกแบบหนึ่งดังนั้นครับทุจริตคอร์รัปชันขึ้นศาลอาญาทุจริตนี่ขีดเส้นใต้พันเส้นและตราบใดก็ตามถ้าเราไม่แก้ไขปรับปรุงตรงนี้ปล่อยให้เสียงล่ำเสียงลือว่าทหารที่ทุจริตถ้ามีเส้นมีสายมีพี่มีน้องมีระบบรุ่นมีเครือข่ายอุปถัมภ์สามารถวิ่งศาลทหารได้นี่คือคำร่ำคำลืออาจจะไม่จริงก็ได้แต่ต่อให้ไม่จริงแต่คำร่ำคำลือยังอยู่ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้อย่างไรและถ้าไม่ทุจริตจะกลัวอะไรกับการพิจารณาของศาลอาญาทุจริต